ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องสมพงษ์สตอรี่ทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปอัปเดตสีสันใหม่ ของ Yamaha Exciter 155 VVA ที่ประเทศเวียดนามนะครับ โดย Yamaha เวียดนามได้เปิดตัวสีสันใหม่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือ สีขาวแดงดำซึ่งเป็นรุ่นฉลองครบรอบ 60 ปีของ Yamaha นะครับ ราคาเปิดตัวที่ประเทศเวียดนามนะครับ ก็คือ 51,990,000 ดอง ตีเป็นเงินไทยก็คือประมาณ 75,000 บาท รูปลักษณ์ภายนอกของ Exciter 155 นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไฟหน้าไฟท้าย LED ไฟเลี้ยวหน้าหลังซ้ายขวาเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดา มีไฟ DRL แบบ LED ในส่วนของเครื่องยนต์ก็เป็นเหมือนรุ่นเดิมนะครับ ก็คือ เป็นเครื่องยนต์ 1 สูบ 4 จังหวะ 4 วาล์ว SOHC ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ มีแรงม้าอยู่ที่ 17.7 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาที มีแรงบิดอยู่ที่ 14.4 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบต่อนาที ให้การประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 50 กิโลเมตรต่อลิตร มีระบบ slipper clutch มาให้นะครับ ล้อหน้าและล้อหลังนะครับ เป็นสีทองขนาด 17 นิ้ว ยางหน้ามีขนาด 90/80 ขอบ 17 นิ้ว ยางหลัง 120/70 ขอบ 17 นิ้ว เช่นเดียวกันนะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ 121 กิโลกรัม ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 5.4 ลิตร ก็มาลุ้นกันดูนะครับว่าสีสันฉลองครบรอบ 60 ปีของ Yamaha จะเข้ามาขายที่ประเทศไทยหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าหากมีจำหน่ายในประเทศไทยเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวช่องสมพงษ์สตอรี่ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับช่องสมพงษ์สตอรี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ